เนี่ยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ เฮาลองมาเบิ่งกันว่าพ่อคำมอดสิอยู่บ่ พ่อคำมอด
พ่อครับนอนอยู่บ่
ตื่นยังครับพ่อ
ตื่นแล้วตื่นแล้วเสี่ยอาร์มครับเสี่ยอาร์ม
เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มมาหาครับ
เสี่ยเอ็มมา
มีแนวมาฝาก
พ่อคำมอดครับ เพลงเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาเละตุ้มเปะลาลาเละ
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
โอ้ย
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุพ่อซอยจุ
พ่อคำมอดกำลังนอนอยู่
ขออนุญาตที่รบกวนนะพ่อแต่ว่าเห็น
เดี๋ยว
บ่กินนำกันบ่
พ่อบ่นหลายวันแล้ว กินมาแล้ว
พวกผมไม่กินมากว่ากันนี่พ่อ
มาขอซิมเบิ้งซิมเบิ้งมา
โอ้ ด้วยเย็นด้วยกินข้าวไปพ่อ
เป็นไงหิวบ่หิว โอ้เย็น
ก็นี่แหละยามหุงก็หุงกินอยู่นี่แหละนี่
โอ
โอ้
ย้เนาะ
โอ้นี่คือหมอของเขาน้อยปะเนี่ย
นี่ข้าวเหนียวนี่ว้ายไปกินซอยจุแล้วเดี๋ยวมื้ออื่น
เนี่ย โอ้ยของดี เอ้ย พ่อแหลมมาอยู่พ่อแหลมมา
อะไรสดนี่ใส่บ่นี่
ร ถทั้งหมดนี่เยอะเลย
น่าจะในนู้นมั้งข้างใน
ยาผงว่านั่นพ่อแหลมมานะ
เพิ่งตื่นบ่นี่พ่อ
กำลังสิหลับ
โอ้ย
โอ้ย บาป
บาปหนาเลยบาปหนาเลย
บาปแล้ว เออ
โอ้อันนี้หมวกกัน
เอาไปไง
หมวดหม่ำเนี่ยนี่
โอ
โอ้เอ้าไปพ่อมือใดไอศิลปินโคราชบอก
้ ไปพ่อเพิ่นน่ะ
ห
โอ้
มวดหม่ำมัน
ที่นามนั้นซิม
ที่หม่ำสองกันนะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวบุรีรัมย์เราให้มา เพราะว่าเป็นตลกว่า
อืม
อ๋อ
ซั่นแต่ต้องเอาตานี่ออกเด้อนี่
อ๋อต้องเอาตาออก
เออ
เออแม่นอยู่
แล้วก็พ่อจิ๋วก็ค่อยซิมเนาะ
คืนนี่นอนดึกอยู่เพราะว่าฝนมันตกนั่น
อ๋อ
ครับ ก็คือตอนฝนตกพ่อก็อยู่นี่
ภารกิจ
นี่แล้ว
เป็น
เครื่องรถฝนบ่มีเขา
สั่นบ่ รถสั่นบ่
ลมแห้งเนี่ย
แบบยุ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 บอยู่
<laughs>
ยุบยุบนี่อย่างนอนนี่ แล้ว วันนี้จะได้ซ้อมไหมครับ
วันนี้ยังไม่รู้เลยมันจะจัดเซตไฟก่อนนะ
อืม
อืม
จะเจ็ดไฟนี่พอ
ก็คงซ้อมมันละ
อืม
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
18แล้วดิ
ฮะ
18แล้ว
เก้า 20อีก2
พ่ออยู่
สองมือแล้ว
มื้อ
จนเปิดเลยไหมนี่เปิดวงเลยเนาะครับเออเดี๋ยวพ่อจะได้เห็นไทยรถแห่เนาะเห็น
เปิด
ใช่
รถแห่ไทยรถแห่พ่อเคยเห็นยังนี่รถแห่ไทยรถแห่
รอบนั้น
<coughs> วันเปิดบ่
แม่น
ใช่
วันเปิดจะเอาไทยรถแห่มา
ใช่ใช่เอารถแห่ไทยรถแห่มา
เอามา
พ่อเคยเห็นยังรถแห่ไทยรถแห่
เอามาเฉยๆใช่ไหม
เอามาเล่นนี่แล้ว
เล่นเลยแล้ว เปิดเลย
เดี๋ยวจะเล่นเพลงโคราชให้พ่อฟังเด
เออ้
เหนียว พ่อเคยเห็นยังรถแห่คันเหลืองๆดำๆ
เฮ้ย วันนี้เละตุ้มเป๊ะโดยต้นฉบับไหมล่ะ
เอา มีใหม่อีกแล้วบ่
ไม่คันเดิมนั่นแหละ
เนี่ย
เคยเห็นแล้วบอก
เคยเห็น
เออ
ดูบ่อยดูบ่อย
ดูบ่อยดูบ่อย
เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะต้องขึ้นร้องแล้วเจ้าของเพลง
ลาลาเลตุ้มเปะนี่ นี่ตามนี้เลยตามนี้เลยนี่
เออเนี่ยนี่พี่น้องครับเละตุ้มเป๊ะเลยครับนี่
ตุ้มเปะจริงๆนะครับผม
ฝนตกเมื่อวาน
หน้าฝนตั้งใจ
นะ
เมื่อคืนพ่อเขาหมอดไปเลยไปหาไต่อึ่งบ่
โอ้ย
ใช่ใช่
ฝนเป็นซ่องแห้งๆเลยเด้
โอ้ยของแท้แล้วเว้ย
เป็นไง
เออมีฮอดดีเด้ครับ
แก้วขมๆดีแบบปักคักเลยเด้
เออน้ำดี
มึงดูพี่น้องเอ้ยเสี่ยอามเอามาฝากเลย
เนี่ย
พ่อดูนี่มีแต่ของดีๆนะนี่พ่อเอาบ่
สดๆเลย
เอออยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
แม่นถึกๆดิ
นี่ข้างหน้านี่
โอ้ยไก่
ข้างหน้าไอ้สารคาม
เว้ย
บอก
ทางหน้าปากทาง
<laughs>
เมื่อคืนนี้ก็เห็น
เนี่ย
ร้านนี้เฮ็ดดี
พ่อขมอดแกบ่นแล้วแกรอแล้วทีนี้ผมหาซื้อไม่ได้เพราะว่า
อ่า อ่า
แบบว่ามันต้องไปซื้อในเมืองอย่างนี้เนาะเราก็ไม่สะดวกขับไปเราก็อยากซื้อพ่อเลยไม่กล้าเจอหน้าพ่อไง
อ่า อ่า
เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราซื้อซอยจุมันเนี้ยมาง้อพ่อ
เออ พี่สอโทรมาอีกแล้ว
ไปนะ
พี่สอ <laughs> เดี๋ยวอย่าฝ่าเด้อไปสอเด้อเห็นคลิปนี้ก็อย่าฝ่าเด้อผมถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
นี่ก็เป็นน้องพ่อคำมอด กำลังสินอนว่าซั่น โอ้
อยากได้สัก
คือเราบิ้วแล้วมันราคามันถูกด้วยไงมัน
ครับ
ครับ
ต้องไปซื้อ เอาดีๆมามันก็ราคาหลายตังค์ใช่ไหมล่ะ
นี่เราผมไอ้สิได้ซื้อรถตู้เลยได้พ่อ เฮ็ดรถบ้านแล้ว
เนี่ย รถบ้านนี่ละ
รถตู้บอก
แม่น ขายฟอร์ดแล้วเด้
ไม่บอก
ล่ำเลย
กินขนม
ครับผมอิ่มเปี้ยเลยครับ
มาพี่น้องกินขนม
อิ่มเปี้ย
แล้วเป็นไงพอไป มีแนวสีเฮ็ดเพลงบ่แวว ก็ต้องรอทีมผู้บริหารเนาะ
แล้วแต่ผู้บริหารแล้วแต่บอส
แต่ชอบเพลงโคราชมากนะครับชอบเพลงโคราช
อืม อืม พ่อก็หมอดเฮ็ดเพลงโคราชมาก็ติดหูทุกเพลงเนาะ
ครับผม ครับผมเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะต้องรอชมแล้วก็ฤดูกาลนี้โชว์ใหม่ใช่ไหมพ่อ
นี่ล่ะสิให้เบิ่งพ่อคำมอดเล่นตลกเทิงเวทีสดๆ
ยังไม่บอกว่าจะร้องเพลงอะไรหน้าเวที
ครับ
อืม
ปีนี้คำว่าพองคนเดียวร้องเพลงโคราชหน้าเวทีชื่อเพลงอะไรผมยังไม่บอกอกหักเสมอลืม
นาน นานนะ
อืมอ๋อยังไม่บอก
ยังไม่บอกที่นี่โอ้
ฮะ
ย
โอ้
พ่อพูดแล้ว
เออ
ปีนี้ยังไม่บอกว่าผมร้องเพลงอกหักเสมอลืมปีนี้
อ๋อ
แต่แล้วตอนนี้ล่ะ
อำไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้นะอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
อ่า อ่าโอเค ทุกคนมาลุ้นกันว่าพ่อคำมอดจะร้องเพลงเสมอลืมไหม
จะร้องเพลงอะไร จะร้องเพลงเสมอลืมไหม
<laughs>
ยังตอนนี้ยังไม่บอกพี่น้อง
อันนี้เป็นความลับ
ตอนนี้ยังไม่บอก
เออ
อุบไว้ก่อน
พูดไปก่อน
อุบไปก่อน
อุบไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้บอกให้พี่น้องรู้ว่าผมร้องเพลงอกหักเสมอลืม
เออ อ่า
อุบไว้เนาะ
พูดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอติดตาม
อุบไว้ก่อน แล้ววิ่งว่าวร้องไหมพ่อ
เออ
พี่น้องร้องรายการลำ
อ๋อ
ขึ้นซอดแจ้งป่ะนี่พ่อจะไหวป่ะไม่ไหวเด้อ
ก็อีกฉากนึงจบก็เดินทาง
อืม
จากแล้วก็เปิดวงนี่คือมาให้กำลังใจพ่อขมอดได้เนาะ
ตรวจเลย
ได้
เดี๋ยวอาจจะมีมาอะไรให้พ่อเล็กๆน้อยๆนะพ่อเนาะ
เออ
เห็นเสี่ยอาร์มบอก10,000ว่างั้น
หมื่นกลีบ
<laughs>
ไม่ครับผม
หมื่นกลีบ
เออ
ไม้เท่าไหร่ก็ดีหมดแหละ
ดูแลกัน
ครับ
ดูแลกันดูแลกัน
ใช่ไหมล่ะ
เออ
พ่อ
10 บาท20
พ่อครับ
บาทก็ถือว่าโอเค
เจอกัน ทักทายกันตลอดตะโกนมาหันเสี่ยอ้ามมาจันโอ้
เออ
ย
แค่ซื้อไอ้นี่มาเนี่ยก็ แทบร้องเลยเนี่ย หมอร้องเลยเนี่ย
หมอร้อง
หมอร้องเด็กโบราณบ้านจริงเนี่ย
หมอร้องเลยเนี่ย
แกจะกินตอนไหนนี่
จะกินด้วยไหมล่ะ
โอ้ยยังดอก
อิ่มแบ่ เฮ้ย ตกกินได้ ตกดินกินได้ อันนี้ตกใส่บ่ อันนี้
ตก เดี๋ยวถ้าตกขี้ตมกินบ่ได้
เออ
โอเค เดี๋ยวให้พ่อคำมอดพัก
โอเค พักผ่อน แม่น
เออ ครับผม
โอเค พ่อคำมอดพ้อกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
เนี่ยครับพี่น้อง
พักผ่อนเนาะ
พ่อคำมอดพักผ่อนต่อแล้ว
พ่อคำมอดไว้ในรถนะครับผม
<laughs> ไป ย่างไปพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิพาไปบ้านใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องซ้อมเนาะ พาพี่น้องไปไหว้พระพิฆเนศขอพรกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้บ่ขาดมือครับพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปไหว้พิฆเนศก่อน พระพิฆเนศก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าบ้านใหญ่เนาะ บ้านบอส บ้านใหญ่ มื้อนี้ก็คนหลายครับพี่น้อง ก็มี มื้อนี้บอสเพิ่นก็สิไลฟ์สดนะ ซอยน้ำท่วมเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมครับพี่น้อง วันที่ 21 ครับผม วันที่ 21 เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัตร 149 บาท วันนั้นก็จะมีค่ายโตเกียวมิวสิกยกค่ายมาเลยนะครับผม โตเกียวมิวสิกยกค่าย นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบอสบิ๊กนั่นเองครับผม วันนั้นคุ้มแน่นอน อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง แสงสีเสียง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยิ่งใหญ่อลังการ จัดเต็ม ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแน่นอน พ้อกันครับพี่น้อง วันที่ 21 ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม